สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ StarTarotusa Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในวันพุธในช่วงเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดกันถึงในเรื่องการงานการเงิน ผลประโยชน์ของคุณและในเรื่องความสัมพันธ์ของคุณด้วย อันนี้ก็เป็นการทำนายดวงโดยรวมนะแต่สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นใน คำทำนายของไพ่ชุดนี้เนี่ยเป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้องเอ่อประคับประคองในเรื่องความสัมพันธ์หรือแม้แต่ในเรื่องการที่คุณจะต้อง ทำธุรกิจ ทำธุรกรรมอะไรบางอย่างกับ ใครบางคนที่คุณจะต้องเกี่ยวข้องกับเขาที่คุณจะต้องพึ่งพาอาศัยกันในช่วงเวลานี้ มีบางสิ่งที่คุณจะต้องระวังแล้วก็ สร้างเกราะคุ้มกันให้ตัวคุณเองหรือไม่เช่นนั้นเนี่ยก็คุณก็จะต้อง มีสติในการใช้ชีวิต การทำอะไรก็ต้องนึกถึงอกเขาอกเรานะนึกถึงความรู้สึกกันแล้วก็ ให้เกียรติกัน เพราะสิ่งที่ผู้จัดมองเห็น มันมีไพ่สามดาบแล้วก็ไพ่ห้าเหรียญ ก็เป็นสถานการณ์ที่ดูแล้วไม่ค่อยจะ ดีเท่าไหร่นะในการที่คุณต้องทำอะไรร่วมกับใครบางคนที่ถ้าคุณจะต้อง อาศัย ไหว้วานกันนะหรือแม้แต่การที่คุณ ทำอะไรร่วมกันเซ็นสัญญา ในเรื่องการงานใครบางคนที่คุณเลือกเขามาเป็นตัวแทนเป็นเจ้าหน้าที่ที่ประสานงานให้กับคุณนะที่คุณไว้ใจ มันก็จะมีเหตุการณ์บางอย่างที่คุณจะจับได้ว่าคนคนนี้เขาคิดไม่ซื่อ หรือมีเจตนาอะไรบางอย่างที่ไม่ ไม่โปร่งใสคิดที่จะโกงคุณ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณอาจจะ เริ่มระแวงนะหรืออาจจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ได้สำหรับใครบางคนเพราะมีไพ่ เก้าดาบนะที่คุณเอามือปิดหน้าเนี่ยเหมือนกับเสียใจอ่ะกับ สถานการณ์ที่คุณไว้ใจใครบางคนแล้วคุณถูกหักหลัง ไพ่หกไม้เท้าบวกกับไพ่หนึ่งดาบไพ่สามดาบแล้วก็ไพ่ห้าเหรียญเนี่ยก็เป็นสถานการณ์ในเรื่องการงานเลยการที่คุณไว้ใจ ไม่ว่าจะเป็นบุตรบริวารเพื่อนฝูงของคุณนะนั่นก็เป็นตัวแทนของไพ่ เอ่อเด็กถือดาบ เอ่อคนคนนี้คุณมีผลประโยชน์ร่วมกัน แต่ว่า เอ่อเขาอาจจะคิดไม่ซื่อหรือว่ามองหา shortcut นะมองหาวิธีที่จะโกงคุณ หรือว่าเอาเปรียบคุณเพื่อให้ได้มากกว่าที่ ที่เขาก็ได้อยู่แล้วอะนะ จากเอ่อผลตอบแทนที่คุณทำอะไรร่วมกัน ทีนี้เอ่อไพ่ สามดาบบวกกับไพ่เด็กถือดาบเนี่ยก็เป็นพลังงานของการกระทำที่จะทำให้คุณเนี่ยกับเขาเสียใจไม่ว่า เอ่อจะเป็นฝ่ายคุณหรือฝ่ายเขาที่บางทีเนี่ยอาจจะแบบว่ามีการเอ่อโกงหรือคิดที่จะเอาเปรียบกัน เพราะว่าคุณเห็นโอกาสนะ ก็เลยคิดว่าไม่เป็นไรหรอกเขาคงไม่รู้นะแต่ว่าถ้าอันเนี้ยเป็นหน้าที่ของคุณนะคุณจะต้องทำงานด้วยความซื่อสัตย์ เพราะว่ามันเป็นเอ่อ เป็นผลงานเป็นภาพพจน์ของคุณ เป็นสิ่งที่เขาเอ่อไว้ใจคุณแล้วก็เป็นผลประโยชน์ในระยะยาวที่คุณจะเอ่อพึงมีพึงได้ร่วมกัน แล้วโดยเฉพาะใน คำทำนายอันนี้เนี่ยนะ ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยก็คือคนที่สำคัญ ไม่ว่าใครจะกระทำใครหรือว่าใครเป็นฝ่ายถูกกระทำ คุณทั้งคู่ นะเป็นคนที่สำคัญที่เบื้องบนน่ะต้องการที่จะให้คุณน่ะ เอ่อมีสติแล้วก็รักษากันและกันไว้เพราะอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเป็นคนที่จิตใจดี คิดที่จะช่วยเหลือแล้วก็ให้โอกาสคุณฉะนั้น ท่านไม่ต้องการให้คุณน่ะเอ่อเสียคนดีๆไปแล้วก็เสียผลประโยชน์ในระยะยาวนั่นก็คือเอ่อพลังงานของไพ่ The Temperance แล้วก็ไพ่เอ่อ Wheel of Fortune นะ โดยเฉพาะเอ่อในเรื่อง การงานนะเพราะมันมีไพ่ หนึ่งไม้เท้าแล้วก็ไพ่หนึ่งถ้วยแต่ทีนี้ไพ่ The Outcome เนี่ย มันเป็นไพ่ห้าไม้เท้า ก็เป็นสถานการณ์ที่ ใครบางคนเนี่ย ปฏิบัติต่อกันอย่างไม่เป็นธรรม เอ่อหาเรื่องหาราวให้ตัวคุณเองอะไรที่มันทำง่ายๆตรงๆซื่อสัตย์นะไม่ซิกแซกอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ทำไปเถอะเพื่อหลีกเลี่ยงที่จะเจอปัญหา ในการรับมือเอ่อต่อกันนะนะในวันข้างหน้าเพราะว่าเอ่อถ้าเกิดว่าเขาจับได้ว่าคุณคิดไม่ซื่อหรือว่าคุณเอ่อไม่จริงใจอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็จะมองหน้ากันไม่ติด แล้วในเหตุการณ์นี้เนี่ย เอ่อสิ่งที่ผู้จัดมองเห็นน่ะ เขาจับตาดูคุณอยู่นะ กรณีว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นฝ่ายที่บางทีตอนเนี้ย ความคิดและการกระทำของคุณอาจจะออกนอกลู่นอกทาง คุณคิดว่าเอ่อคนคนนี้อาจจะซื่อไม่ทันคุณ ไม่เป็นไรหรอกโกงนิดโกงหน่อยเขาคงไม่รู้นะ แต่บอกให้รู้ไว้เลยว่าไพ่หกไม้เท้าเนี่ย เป็นสถานการณ์ที่เขารู้แต่เขาอาจจะไม่พูด เขาพูดอะไรไม่ได้พูดอะไรไม่ออก เพราะหนึ่งเขาต้องการรักษาหน้าคุณนะ เป็นพลังงานของไพ่เก้าดาบ แล้วตัวเขาเองเนี่ยเขาก็เสียใจนะ เขาอยากจะตัดคุณออกไป ตอนนี้เขาก็ตัดไม่ได้ หรือแม้แต่การที่เขาจะให้โอกาสคุณ เอ่อทำงานร่วมกันต่อไปเนี่ย เขาเองเขาก็แบบว่าเหมือนไม่มั่นใจละ แบบเสียความรู้สึก กับตัวคุณนะ หรือคนที่คนที่หักหลังเขานะ คนที่เขาไว้ใจแล้วทำให้เขาแบบว่าเสียใจอ่ะ เหมือนทำกับเขา แบบว่าคนจนตอกนะ อันนี้เนี่ย ก็เป็นสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นแล้วผู้จัดก็อยากให้คุณเนี่ย ไปตรวจสอบพฤติกรรมของตัวคุณเองว่าคุณทำอย่างนี้กับ คนใกล้ตัวหรือเปล่า คนที่เขาจริงใจ คนที่เขามีผลประโยชน์กับคุณนะ แล้วก็ ไพ่ The Lover เนี่ย เอ่อเป็นไพ่ที่เหมือนกับว่า ตอนนี้ใครบางคนนะกำลังชั่งใจนะกำลังคิดที่จะ ออกจากตรงจุดนี้ หรือว่าคิดที่จะตัดใครบางคนออกไปจากเส้นทาง หรือเขาคิดที่จะเลือกเส้นทางเดินใหม่นะ ในการที่จะทำงาน ร่วมกับใครก็แล้วแต่ แต่ตอนเนี้ย เขายังต้อง ปกปิดความรู้สึกซ่อนความรู้สึกแล้วก็ต้อง เอ่อเหมือนกับว่าพยายามกู้สถานการณ์รักษาหน้ากัน เพื่อที่ว่าให้ความสัมพันธ์อันเนี้ยไปต่อได้ หรือว่าคุณยังต้องพึ่งพาอาศัยกันยังยังต้องทำอะไรร่วมกัน เขาไม่อยากที่จะแบบว่าเปิดฉากเป็นศัตรูกับคุณนะ เพราะในเมื่อถ้าเกิดว่าเขาเขาจับได้ว่าคุณโกงหรืออะไรเงี้ย มันก็จะมองหน้ากันไม่ติด แล้วทุกอย่างเนี่ยมันยังต้องมีอะไรที่ต้องดำเนินต่อไปยังต้องทำอะไรร่วมกัน อันนี้ก็อยากให้คุณเนี่ย มีสติในเรื่องการงานในเรื่องผลประโยชน์ คนที่เขาดิวกับคุณอยู่เนี่ยเขาคือคนที่จริงใจและจะให้ผลประโยชน์กับคุณในระยะยาว คุณก็ต้องคิดให้ดีนะ กับการที่คุณได้เปรียบเขาเล็กๆน้อยๆในช่วงเวลานี้ แล้วมันจะต้องจบกับความแลกกับความสัมพันธ์ที่ดี หรือคุณจะต้องเอ่อหมดอนาคตหมดโอกาสที่จะได้ร่วมงานกับคนคนนี้ ก็ให้คุณไปทบทวนเอา ส่วนในเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ย สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นเนี่ย ไพ่ The Temperance เนี่ยก็เป็นสถานการณ์ที่ ใครบางคนที่อยู่ในความสัมพันธ์อันเนี้ย เหมือนกับว่าเขารู้แหละว่าแฟนเขาเนี่ยเจ้าชู้นะ เอ่อออกนอกลู่นอกทางเวลาทำอยู่ลับหลังเขาเนี่ยทำอะไรแบบว่าเอ่อไม่ซื่อนอกใจหรืออะไรแนวแนวเนี้ยนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่อง ความรักหรือว่าในเรื่องเงินทองนะอันนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่คุณ เอ่อ จะต้อง รับมือกับปัญหานี้ หรือ ถ้าเกิดว่ามีใครบางคนที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์นะ ก็บอกให้คุณรู้ไว้ว่า คุณจะต้องใช้เวลานะอย่าเพิ่งรีบร้อน คุณต้องดูเขาไปก่อนเพราะว่าคนคนนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้มีหรือเป็นอย่างที่เขาอวดอ้างหรืออย่างที่เขาสร้างภาพก็ได้นะเขาอาจจะโกหกคุณ นั่นก็คือพลังงานของไพ่ หกไม้เท้านะแล้วมันมีไพ่สามดาบอันเนี้ย บวกกับไพ่ห้าเหรียญ ก็หมายความว่า คนที่เข้ามาเนี่ย เอ่อ เอาจริงๆแล้วเนี่ยคุณจะคาดหวังพึ่งพาจากเขาไม่ได้เลยนะเขามีแต่จะเข้ามามองหาผลประโยชน์หรือว่ามองหาคนที่จะมา ช่วยยกระดับฐานะความเป็นอยู่ของเขาให้ดีขึ้นนะ อันนี้ผู้จัดก็ไม่แน่ใจว่าเป็นฝ่ายคุณหรือฝ่ายเขาที่ ตอนนี้เนี่ย มีแผนการหรือว่ามีความคิดแบบนี้ในหัวสมองที่ว่าจะเข้ามาเอาเปรียบในความจริงใจของใครบางคนนะในเรื่องความรักความสัมพันธ์ทีนี้ถ้าเกิดว่า เอ่อคุณรู้แล้วแหละว่าคนคนนี้ธาตุแท้ตัวตนของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะก็คือเป็นประเภทปากอย่างใจอย่างนะแล้วก็ไอสิ่งที่เขาบอกว่าเขามีเขาทำนู่นทำนี่ทุกอย่างเป็นเรื่องโกหกหมดเป็นเรื่องสร้างภาพสร้างความประทับใจให้คุณเนี่ย หลงไหลคอยตามเชื่อเขานะในในตอนที่แรกคบอะนะมันจะเป็นไปในลักษณะนั้น ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณได้หลวมตัว ทำอะไรร่วมกันกับเขาไปแล้วไม่ว่าจะเป็นการลงทุนหรือเป็นเอ่อ การ ทำอะไรในเรื่องธุรกิจธุรกรรมเกี่ยวกับเงินทองเนี่ยนะตอนนี้กลายเป็นว่าคุณจะต้อง ติดอยู่กับสัญญานะติดอยู่กับภาระหน้าที่ ไพ่ The Lover ก็เป็นสถานการณ์ที่ เอ่อทำให้คุณรู้สึกว่าตอนเนี้ย คุณคิดที่จะออกจากความสัมพันธ์นะคุณอยากที่จะมองหาการเริ่มต้นใหม่ นั่นก็คือเอ่อพลังงานของไพ่ The Lover แล้วก็ไพ่ หนึ่งถ้วยไพ่หนึ่งไม้เท้า สถานการณ์ที่คุณ คิดว่าคุณเนี่ยต้องการที่จะออกจากตรงจุดนี้ถ้าคุณคิดว่าคุณพร้อมนะถ้าเกิดว่าคุณ ไม่ได้พึ่งพาอาศัยเขา อันนี้เนี่ย กรณีสำหรับ บางคน มันจะมีบางคนที่ว่า ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์แล้วตอนเนี้ยคุณรู้ว่าคุณพึ่งพาไม่ได้เนี่ยคนคนนี้เขาหลอกคุณคุณเสียรู้เขา เนี่ยช่วงเวลาเนี้ยคุณคิดที่อยากจะจบความสัมพันธ์แต่ว่าคุณก็ต้องรอเวลารอจังหวะที่เหมาะสมจะทำยังไงดีแต่ในช่วงเวลาเนี้ยเหมือนกับว่าคุณ ไม่อยากเปิดตัวเป็นศัตรูกับเขาไม่อยาก เอ่อ มีการเผชิญหน้าหรือว่ากล่าวหาว่าเขาเอ่อเป็นคนขี้โกงเป็นคนโกหกเพราะคุณรู้ว่าคนคนนี้เป็นคนพาลนะ โดยเฉพาะเอ่อพลังงานของไพ่ห้าไม้เท้าเนี่ยบ่งบอกเลยว่า ถ้าคุณจะพูดจาหรือทำอะไรกล่าวหาหรือว่าติติงอะไรเขาเนี่ย คุณก็ต้องระวังตัวด้วยเพราะว่ามันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับตัวคุณมีแต่จะทำให้คุณน่ะ เดือดเดือดร้อนหรือว่าเจ็บตัวนะเพราะเป็นลักษณะของคนพาลทีนี้คุณก็อาจจะต้อง ไปตามน้ำกับคนคนนี้นะคุณก็ต้องรู้วิธีที่จะเอาตัวรอดถ้าเกิดว่า คุณยังต้องเอ่อติดอยู่ในความสัมพันธ์ คุณก็อย่าทำให้ตัวคุณเองเนี่ยเดือดร้อนนะคุณก็ต้องอยู่ให้เป็น หาวิธีที่จะเอ่อรับมือกับคนคนนี้ นะกับปัญหาที่คุณ มีกับเขาเนี่ยส่วนถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่โสดยังไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์ แล้วตอนนี้กำลังที่ คิด คิดที่จะคบหากับใครบางคนหรือใครบางคนกำลังเข้ามาในความสัมพันธ์นะขอให้คุณเนี่ยใช้เวลาดูใจกันไปก่อนไพ่บอกเลยว่าให้คุณต้องดูใจกันไปก่อน แต่ในคำทำนายของไพ่ชุดนี้เนี่ย โอกาสที่คุณจะพบกับความผิดหวังโอกาสที่คุณจะต้องมามีภาระหนี้สินภาระผูกพันหรือว่าเขาอาจจะทำตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณแล้วกลายเป็นว่าถ้าคุณจะออกไปจากชีวิตเขาเนี่ยเขาตามราวีคุณนะ อันนี้ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้ลงลึกในความสัมพันธ์หาวิธีหลีกเลี่ยงนะแต่ถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยเป็นคู่ครองกันแต่งงานมีบุตรมีอะไรร่วมกันแล้วเนี่ยนะอันเนี้ย มันก็ไม่ง่ายที่จะออกจากตรงจุดนี้แล้วคุณก็ต้องหาวิธีให้ดีด้วย โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าคนคนนี้เป็นคนพาลแล้วอีกอย่างหนึ่ง เอ่อ นอกจากว่าเขาจะพึ่งพาไม่ได้ แล้วถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเป็นท่อน้ำเลี้ยงของเขา คุณมีผลประโยชน์กับเขานะ เขาก็จะไม่ปล่อยคุณไปง่ายๆ อันนี้คุณก็ต้องคิดแล้วก็ตัดสินใจให้ดีในการคบหากับใครบางคน คุณก็ต้องหาวิธีเอาตัวรอดและในเหตุการณ์นี้ก็ขอให้คุณนะโชคดีกับทุกการตัดสินใจ และถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ กรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ